เหมือนกัน
คะแนนอะไรเหรอ
Reading ใช่ไหม มีหลายคะแนน หลายคะแนนดู
คุณครูคะทำไมกมลพรไม่เห็นคะ
ไม่เห็นอะไร
คะแนนครูส่งให้หนูยังคะ
กมลพรเหรอ
ที่หนูลงไปทำให้สุนิสานะคะ
Reading ใช่ไหม
ค่ะที่ครูบอกว่าหนูยังไม่ขึ้นส่งแต่หนูได้คะแนนแล้วค่ะ
กมลพรขึ้นแล้วนะส่งกลับคืนแล้ว
อ้าวหนูทำไมไม่เห็นคะ
Reading Comprehension นะ ไปแล้ว อยากร้องไห้คะแนนเยอะมากเลยครู
ครูคะทำไมได้น้อยจังอะ
เอา
น้อยมาก
ไม่น้อยหรอก ก็ได้เยอะอยู่นะไม่น้อยหรอก อยากร้องไห้เห็น คะแนนเยอะมากเลยฮ่าฮ่า
ค่ะทำไมของหนูมันขึ้นว่า6 เต็ม 8มันคนละงานใช่ไหมคะ
งานเดียวกันนี่แหละนะเป็นแปะ
ไม่อีกอันนึงมันเต็ม10ด้วยล่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวเต็ม10นั่นแหละค่ะหนูหลงไปทำให้สุนิสาแล้วครูบอกว่าชื่อหนูมันขึ้นส่งแล้วค่ะแต่ทำไมหนูไม่ได้คะแนนคะ
ไม่รู้จะไม่ขึ้นคะแนนหรอได้ละ เป็น10เหรอ
ของหนูเข้าไปดูก็ โอ้ไม่บอก
New World Unit 1 Test
มันเต็ม10ค่ะ
เป็น10เป็น10กมลพร เออ เห็นจริง อ๋อขึ้นฉบับล่าง ยังไงยังไงเห็นแล้วเห็นแล้ว กมลพรกับจารุวิทย์ มันไม่ไป ไม่ไปส่งคืนให้ปึ๊บ ได้น้อยจัง โอเค ไปแล้ว ดูสิ 15 คน เป็นความคุ้น
ได้ยินเสียงครูไหม
ได้ยินค่ะ
โอเค เสียงคอมครูมัน ร้องครูใช้อีก
ค่ะทำไมหนูไม่เห็นคะแนนน่ะ
เต็ม10นะเหรอครูส่งไปแล้วนะ
มันไม่ขึ้น
ส่งไปแล้ว เมื่อกี้ จริง
นี่ไง
ได้เท่ากันกับกนกพร
คุณครูไม่ต้องบอกคะแนนนะคะ
ไม่ได้บอก
ก็บอก
น้อยมาก
ก็บอกว่า
น้อยมากจริง
ถึงครึ่งก็ยังไม่ถึงเลย
ใช่ไหม
ไม่รู้เลย
น้อยมาก
ไม่เป็นไร
บทนี้เอาใหม่บทนี้เอาใหม่ก็แล้วกัน บทนี้เอาใหม่บทนี้เอาใหม่ ไม่เป็นไร ที่เข้ามามีใครยังไม่ทำส่วนไหนให้เข้าไปทำนะครับครูไม่ได้ตั้งเวลาว่าหมดวันที่เท่าไหร่ แต่ว่าอยากให้เข้าไปทำเพราะว่าจะได้ทันเพื่อนนะครับ แชร์หน้าต่างทำไมไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นแชร์ไม่ได้ แชร์ไม่ได้ อ๋อไม่ขึ้นเลย อะไร
เห็นหน้า
เห็นหน้าจอที่ครูแชร์ไปไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เห็นเหรอ
เห็นยัง
เห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้ว
โอเค
ครูจะสุ่มเหรอคะ
เห็นตัว
อันนี้คือคนที่เข้ามา เมื่อกี้ล่าสุดคืออลิสา ลองทดสอบดูก่อนนะ
พวกเรารู้จัก
ประเภทของหนังไหม
จอครูมืดมากเลยค่ะเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
เห็นยัง
แล้วค่ะ
รู้จัก
ประเภทของหนังไหม เดี๋ยวนะ ถ้าครูปิดออกไปมันมืดไหม เตรียมตัว
กนิก
กนิกา
กนิกาอยู่ไหม
มาเลยค่ะ อยู่ค่ะ
กนิกา
กนิกา
รู้จักประเภทของหนัง
รู้จักประเภทของหนังไหมครับ
รู้จักค่ะ
ประเภท
ประเภท
นี้ comedy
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 อะไรครับ
อะไรครับ comedy
เป็นหนังประเภทอะไรคะ
เป็นหนังประเภท
เป็นหนังประเภทอะไรครับ นั่นแหละครูถามอยู่
comedy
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 ทุกคน
ทุกคนคนอื่นเงียบไว้ก่อนนะ เดี๋ยวหาตัวช่วยหาตัวช่วยหาตัวช่วย สุธัญญา
ต้องหรือเปล่า
ต้องหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะหนูสุชัญญา
สุธัญญาคนละคน
สุธัญญาอยู่
สุธัญญาอยู่ไหม ฮัลโหล สุธัญญาอยู่ไหมครับฮัลโหลฮัลโหล comedy ช่วยเพื่อนหน่อย comedy คือหนังประเภทไหน
ครูขาเขาไม่อยู่ค่ะ เขาออกแล้วค่ะ
เป็นแบบพวกตลกอะไรนี่ค่ะ
เออใช่แล้วนะครับพูดตลกถูกต้องนะครับ ไม่เป็นไรนะครับสุธัญญาไม่อยู่ออกไปแล้วเนาะโอ้ยพลาดเลยพลาดเลย
comedy
comedy ก็คือ
ประ
ประเภท
หนังตลก
หนังตลก
ตลกถูกต้องนะครับหนังตลกใช่แล้วนะครับ
ประเภทต่อ
ประเภทต่อไปนะครับประเภทต่อไปใครดีนะใครดีใครดีนะครับ ฟกซอง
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 ถามมาค่ะ
Science fiction
Science fiction
Science fiction
แบบวิทยาศาสตร์หรือเปล่าทดลองหรือเปล่า
ถูกต้อง
ถูกต้องนะภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์
เรียก
หรือเรียกสั้นๆว่า
ไซ
ไซไฟนั่นเองนะครับไซไฟนั่นเอง
ต่อไป
ต่อไปโอเค
พันธิ
พันธิดาทองนิวัน
อยู่ค่ะ
พันธิดาพันธิดา
เฮโร่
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 เฮโร่เฮโร่
เป็นหนังประเภทไหนเหรอคะ
ใช่เป็นหนังแนวไหน
คำถามอะไรนะคะ
แนวประเภทของ horror เนี่ยหนังประเภท horror นี่เป็นหนังแนวไหน ภาษาไทยแนวไหน
ได้ไหม
ได้ไหมครับ
ได้
ได้ไหม เฮโร่
แป๊บนึงค่ะ
เฮโร่เฮโร่ เป็นหนังที่แบบ หลายๆคนอาจจะชอบ แต่ว่าอาจจะต้องดูหลายๆคน
ไม่ได้ค่ะ ไม่รู้จัก
ได้ เอาใครรู้ horror หนังประเภทไหน แนวไหนครับ
สยองขวัญค่ะ
หนังผีหรือเปล่าคะ
มีคนตอบมา horror คือหนังประเภท สยองขวัญ สยองขวัญ สยองขวัญนะครับ ต่อมานะครับอันนี้ช่วยกันหมดเลย Western Movie Western Movie ได้ยินไหม หนังแนวไหน Western Movie Western ก็คือตะวันตกนะครับ หนังออกแนว อเมริกันนิดๆนะครับ ทางตะวันตกแบบคาวบอยคาวบอยนะครับ มีประเภทอะไรอีกโรแมนติก อันนี้รู้จักไหมโรแมนติก โรแมนติกออกแนวแบบ love love หน่อยนะครับ love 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 อะไรอีก นะครับ ซิทคอม รู้จักแนวซิทคอมไหมครับ ต้องเรียกชื่อดีกว่า สุ่มชื่อดีกว่านะ เอมิกาอยู่ไหม
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
เอมิกา
ซิทคอม
ซิทคอมเป็นรายการไม่ใช่ไม่หนังไม่ใช่หนังแล้ว
เป็น
เป็นรายการประเภท
ทีวี
ทีวี
รายการ
รายการโทรทัศน์
ซิทคอม
ซิทคอมเป็นรายการประเภทไหนครับ
เอออย่าพึ่งนะคะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวครู
เดี๋ยวครูนอนรออ๋อไม่ใช่
เออไม่ใช่ค่ะ
ซิทคอม
ซิทคอมนะครับซิทคอม
คนชอบ
คนชอบดูนะครับเช่นอะไรนะ เป็นต่ออะไรอีก
แนวสนุกสนุกเหรอคะ
แนวสนุกสนุกเหรอคะอ๋อเป็นแนวสนุกสนุกก็ใช่เป็นแบบ
เกิดอารมณ์ขำขันค่ะ สนุกสนานค่ะ
ตลกขำๆเบาสมองใช่
สุภาพบุรุษซอยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่สุภาพบุรุษสุดซอยใช่แบบนั้นใช่นะครับ เป็นแบบมีละครเป็นชุดเดียวเป็นชุดเดียวกันเป็นจะเล่นเป็นฉากฉากเป็นตอนตอนไปใช่สุภาพบุรุษสุดซอยเป็นต่ออะไรแบบนี้ใช่นะครับไปดราม่าดราม่า รายการทีวีแนวดราม่าถามใคร โฟกซองมาอีกแล้ว
โฟกซอง
ซองดราม่า
แนวเศร้าๆค่ะร้องไห้ร้องไห้
แนวเศร้าๆแนวร้องไห้ร้องไห้ ใช่ใช่นะครับ
พวกสองชอบ
ชอบอะไรที่มันแบบเศร้าๆนะครับ
ต่อไป
ไม่ใช่ตองเหรอ
ต่อไป
ต่อไปนะครับต่อไป มีแซวกันนะมีแซวกันนิดนึง
ต่อไป
ต่อไป
อลิสา
อลิสาอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อลิสา
อลิสาทอล์กโชว์
ค่ะ
รายการโทรทัศน์
รายการโทรทัศน์แบบทอล์กโชว์
แป๊บนึง
แป๊บนึงนะทอล์กโชว์
ไม่ได้ค่ะ
ทอล์กโชว์ใครจะช่วยเพื่อนทอล์กโชว์เป็นแบบไหน
เป็นรายการโทรทัศน์หรือทางวิทยุที่มีรูปแบบการสนทนาค่ะในหัวข้อที่หลากหลายค่ะ
ทอล์กโชว์นะ
ทอล์กโชว์นะ
หรือเปล่าคะ
ทอล์กโชว์ก็
คือการ
พูด
ใช่ไหมการพูดการคุยการสัมภาษณ์จะทางโทรทัศน์ก็ได้ทางวิทยุก็ได้ทอล์กโชว์ นะครับส่วนมากที่เราเห็นในโทรทัศน์จะเป็นเช่นรายการอะไร
โชว์
ทอล์กโชว์ทอล์กโชว์ ทอล์กโชว์เช่นรายการทอล์กโชว์เช่น
เมื่อ
ก่อนสมัยก่อนจะเป็นรายการตีสิบ
เกิด
ทันหรือเปล่าไม่รู้ไปดูไหมทอล์กโชว์
อันนี้
อันนี้น่าจะเคยดูนะครับ
รายการ
รายการต่อมานะครับ ตัวนี้
ใคร
ใครดีใครดี
จารุวิทย์
จารุวิทย์อยู่ไหมครับ
ออกไปหรือยัง
ออกไปหรือยัง จารุวิทย์ยังอยู่ไหมเนี่ยออกไปหรือยัง
มาอยู่โอเคอยู่
อยู่โอเคอยู่นะครับ
จารุวิทย์
จารุวิทย์
รายการ
รายการที่เป็น
Reality Show
Reality Show เป็นแบบไหนครับ
ที่โชว์ครับ
ครับ
ครับ
แป๊บครับ
ครับครับโอเคครับ
ไม่ทราบครับ
อ้าว
อ้าวใครช่วยเพื่อนหน่อย Reality Show
รายการ
รายการโทรทัศน์แบบไหนครับ
รายการที่ถ่ายทอดชีวิตจริงของผู้ร่วมรายการหรือเปล่า
ใช่นะที่ร่วมถ่ายทอดชีวิตจริงแบบเรียวๆเลยไม่ได้ตัดต่อนะครับ เช่น
อะไร
อะไรอ่ะ เมื่อก่อนเป็น AF พวกเราเกิดทันไหม AF AF นะครับ อะไรอีก โอ้หลายรายการนะครับ ที่มันถ่ายทอดแบบจริง ๆ เลยนะครับ ไม่ได้ตัดต่อ
เนี่ย
อันสุดท้ายอีกอันหนึ่งนะครับ อันสุดท้ายอีกอันหนึ่งอันนี้หลายคนน่าจะยังไม่เคยได้ยิน แต่ว่าตอนเด็กๆน่าจะชอบนะครับชื่อชนิตา
ชนิตา
อยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
ชนิตา รายการทีวีประเภท documentary
เคยได้ยิน
เคยได้ยินไหม documentary
ตอนเด็ก
ตอนเด็กๆน่าจะชอบนะครับ ตอกติ๊กตอก
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เอาใครรู้บ้างช่วยเพื่อนหน่อย
สารคดีหรือเปล่าคะ
มีใครตอบเมื่อกี้ใช่นะครับ documentary ก็คือแนวประเภทสารคดีนะครับสารคดีถูกต้องนะครับสารคดีแนวแบบสำรวจโลกอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ทำไมครูแชร์ตัวนี้ไม่ได้นะ Stop sharing อันนี้ที่พูดมาเมื่อกี้นะครับเป็น
ประเภทของ
ประเภทของ
ราย
การ ทีวีกับประเภทของหนังนะครับประเภททีวีของหนัง ใช่ มาแล้วโอ้โห ครู่นะครับ หนังสือเราก็มีนะครับ นะครับอ๋อลืมอันนึงไปนะครับ action
หนัง
แอคชั่นเป็นแนวไหนครับ action
หนังบู๊
หนังบู๊หนังต่อสู้ใช่นะครับโอเคทบทวนนะครับ comedy หนังแนวไหนครับ
ตลก
ตลกโอเค Science Fiction
หรือ
ไซไฟ วิทยาศาสตร์ Horror
สยองขวัญค่ะ
สยองขวัญ Western Western ออกแนวตะวันตกนะครับมีเพิ่มอีกอันหนึ่ง Musical Musical ก็คือแนวประเภทแบบ หนังแบบ หนังเพลงนะหนังเพลงนะครับใช่ รายการทีวีนะครับที่เรารู้จักประเภทมันจะเป็น News ประเภทข่าว Sports กีฬา Soap Opera Soap Opera ก็คือแบบหนังออกแบบ ละครแบบแนวละครแบบน้ำเน่านิดนึงนะครับ ซิทคอมหรือ comedy
นี่ก็ออกแนวแบบ
เป็นฉากๆเป็นตอนๆนะครับ ดราม่า นะครับ ทอล์กโชว์เรียลิตี้โชว์ documentary อันนี้เป็นประเภทของ รายการโทรทัศน์กับ movie นะครับอันนี้เราน่าจะ เคยดูกันอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้
เห็นหน้าจอเป็นอะไรครับ ฮัลโหล ตอนนี้เห็นหน้าจอเป็นอะไรครับ ขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นเป็นชื่อเรื่องใช่ไหม
ค่ะ
เป็นชื่อเรื่อง